นานเสียเหลือเกิน ที่ไม่ได้อยู่ในหน้าจอแบบนี้ สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมพูดอีกแล้วนะครับนะ และในช่วงอะไรวะ TikTok ใน อี พี ที่สองนะครับนะ ซึ่ง นานมากๆที่ผมไม่ได้มาทำคลิปเนี่ย นะ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าช่วงนี้ไม่หมดคอนเทนต์นะทุกคนนะ ไม่รู้จะทำเกี่ยวอะไร แล้วบอกก็มีแต่ map อะไรก็ไม่รู้ เป็น map ที่แบบ คือเล่นแล้วผมว่า มันเฉยๆนะทุกคนนะ map Roblox ช่วงเนี้ย มันไม่มีอะไรแปลกใหม่หรือว่าเป็น map ที่มีกระแสอะไรเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ไม่รู้จะเล่นยังไงดีนะทุกคน ถ้าเกิดใครแนะนำเกม map หรือ map Roblox ก็แนะนำให้ผมได้นะครับเกมเป็นเกมก็ได้ นะทุกคนแนะนำให้ผมหน่อยนะเออเรื่องนี้หมดคอนเทนต์ไม่รู้จะเล่นเกมอะไร ก็เลยกลับมาในช่วงนี้อีกแล้วนะครับ กับอะไรวะ TikTok ใน อี พี ที่สอง จริงๆผมจะไม่ทำนะเพราะว่า นะ มันเหมือน ไม่รู้สิ คลิปผมก็ไม่รู้จะหายังไง ผมก็เลื่อนๆตามฟีดขึ้นอะไรมา ผมก็ react กันนั่นแหละ เอางี้ ถ้าเกิดใครมีคลิปอะไรแนะนำครับ ส่งกันมาได้นะครับคลิป ส่งมาในแฟนเพจผมก็ได้นะ เออ แฟนเพจผมเข้าไปในแฟนเพจแล้วก็ส่งคลิปมาให้ผมก็ได้นะ เออ โอเค หรือว่าเดี๋ยวผมจะทำอะไรวะ ทำชุมชนนะทุกคนชุมชนแล้วก็ให้ทุกคนโพสต์คลิปมาได้นะทุกคน เออ สักวันนะ ให้โพสต์คลิปมาให้ผม react อยากให้เห็นคลิปอะไรสนุกสนุกก็โพสต์มาได้ มาเริ่มดูคลิปแรกกันละฟีดแรกของผมคืออะไรไปดู กดสิ เออ
Amarilla, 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 plátano.
อันแรกอะไรวะเนี่ย ไปต่อ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยน่ากลัว
Buka pintunya.
เฮ้ย เดี๋ยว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  ไม่นะ ทำให้ฉันนึกถึงอดีตไอ้เจ็บปวดอีกแล้ว อุตส่าห์ลืมได้แล้วเชียว มันหลอกหลอนกูอีกแล้ว อย่าเปิดนะกูนึงเพลง เพลงมากูปิดก่อน อย่าเปิดนะ อย่าเปิด เปิดไปแล้ว แย่แล้วกู ไม่นะไอ ไม่เออ โจสุเกะมาเดี๋ยวนี้ โจสุเกะอยู่ไหน โจสุเกะช่วยมาคิซี่เดมอนใส่ที เอออะไรวะเนี่ย อ๋อ โอ้โอ้นี่วิธีการถ่ายคลิปของเขาวะเนี่ยไม่ได้ถ่ายรูปของเขา เออถ่ายคลิปอะไรน่าจะถ่ายคลิปอืม โหดตึงๆนี่คือมืออาชีพใช่ไหม ผมว่าคนนี้มืออาชีพ ชัวร์ๆอืม อยากเห็นละคลิปของเขาจะเป็นยังไง ดูสิ โอ้อ้าว กูหวังอะไรอยู่จากคลิปนี้ หวังอะไรเดี๋ยวดูดูคอมเมนต์ มันขยันเนาะส่งมันไม่ดียิ้มหัวร้อน ก็สมควรเนาะ อะไรกูหวังอะไรจากคลิปนี้ ไปต่อโอ้ยมีปุ่ม dislike กระโดดกดได้ด้วยโอ้แต่คุณคนดู โอ้คนดูไป หนึ่งล้านหนึ่งล้านสองแสนโหคิดอย่างดัง ไปต่อ โอ้ยเย็นๆน้องเย็นๆ เย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเริ่มเริ่ม โอ้โห นี่นี่คือนิสัยเด็ก Free Fire ใช่ไหมเนี่ยถามหน่อยเด็ก Free Fire เมื่อกี้ทุกคนป่ะเนี่ยเออ แต่ดูนี่ไปรุ่น Free Fire โอ้ยกูเห็นแล้วกูเนาะ โอ้ยเห็นแล้ว ผมก็เข้าใจนะคนเล่น Free Fire ไม่ใช่อย่างนี้ทุกคนหรอกนะทุกคนผมเชื่อ คนเล่น Free Fire ไม่ใช่อย่างนี้ทุกคนนะผมก็เห็นยูทูบเบอร์เห็นอะไรหลายๆช่องเห็นเด็กที่เขาเล่นหลายๆช่องก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะแต่ ส่วนน้อยทุกคน วัยรุ่น Free Fire ที่อัดคลิปอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แม่งเป็นอย่างเงี้ยแหละที่ผมเห็นนะส่วนใหญ่นะ เออ ถามว่าเกมดีไหมเกมมันก็ไม่ได้แย่ทุกคน เกมก็ไม่ได้แย่อยู่กึ่งๆกลางๆทุกคนนะเออ ผมก็ไม่ได้ว่าเกมหรอกนะเพราะน้องผมก็เล่นเพราะน้องผมก็ไม่ได้ toxic อย่างงี้เหมือนกัน โอเคขึ้นอยู่กับคนเล่นนะนะ Free Fire แต่ผมไม่เล่น เฮ้ย อะไร คิวจะร้องเพลงต่อ เพลงกำลังมา โอ้ย เพลงคลิปนี้สื่ออะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่จริงนี่อะไรอีกเนี่ย อันนี้กดอะไรครับเนี่ยอะกด Free Fire ฮะ เดี๋ยวนี้ไปขั้น Free Fire เหรอ Blox Fruits Blox Fruits ก็พอนะมี Free Fire ด้วยเหรอ โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวต้องไปดูคลิปเต็มแล้ว นี่อะไร เฮ้ย เพลงนี้มา ต้องเป็นประธานบริษัทแน่ๆเปิดเสียงก่อน
ฉันไม่ขี่รถรถซิ่งอย่างเงี้ย ทำไมล่ะ รถฉันไม่ดีตรงไหน ก็รถเกมรถซิ่งรถแว้นนะฉันไม่อยากนั่งหรอก
มีหลุดขำ
จริง ๆ แล้ว รถฉันไม่ใช่คันนี้หรอก
เฮ้ยไม่ใช่แล้วคันไหน
คันนี้ต่างหาก ฮะ อย่าบอกนะว่านั่นรถของนายอะ
เฮ้ย อือหือ
ใช่
ตลก เพื่อนทำไมมึงไม่ไปนั่งคุยกับเพื่อนบ้างวะ
ผมเป็นพวก introvert อย่าถามว่าทำไมผมถึงชอบอยู่คนเดียว เพราะว่าผมไม่เหมือนแก อ่อนแอแล้วอยู่เป็นฝูง เชอะพวกปัญญาอ่อน
ก็เป็นเพราะอย่างเงี้ย นี่ผมต้องดูสองรอบเลยเหรอ
เป็นเลขอะไรคะหนึ่งนะคะ ถัดมาเป็นส
เห็นบ่อยมากทุกคนคลิปนี้อ่าดูไปดูไป
องนะคะ นักเรียนสามารถเดาได้ไหมคะว่าตัวถัดไปจะเป็นอะไร
ไอ้นี่มัน กูอยากรู้จะใครจะตอบถูก
เป็นมังคุดค่ะ เป็นมังคุดค่ะ เป็นเลข
ตาย
ตอนนี้คุณสามารถใช้เสียงผมในเกมได้แล้วแบบนี้
เฮ้ย เฮ้ย
คุณ
เฮ้ยจริงเหรอ
เท่าไหร่
เฮ้ย กิโทนเขามีเสียง ในเกม พับ จี ด้วยเหรอ เฮ้ย
อยากฟังเสียงน้องจังเปิดไมค์หนะครับ ผมได้มีโอกาสมาลงเสียงที่ผู้เล่นสามารถใช้ได้ในเกม พับ จี Mobile ครับ
เฮ้ยเอาจริงดิ
ผมไม่ได้มาลงเสียงแค่ภาษาไทยนะครับ ผมลงเสียงภาษาอังกฤษด้วยครับ Winner Chicken
เฮ้ย พับ จี Mobile ยอดขายพุ่ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจโทนภาคเนี้ยเออไปต่อ กูไปดูอะไรวะเนี่ย นี่คือชายชาตรีนะทุกคนนะ นี่คือ กลุ่มของชายชาตรีที่แท้จริง
กอไก่ ผสมกับสระเอ
อย่านะ
กลายเป็นคำว่า
อย่านะ
เก
เออ เจอแต่อะไรวะเนี่ยผมที่ฟังนี้ อะไร ผมที่ฟังนี้ครั้งแรก
มันน้ำลายน้ำลายน้ำลายบลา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 ซ่อนเสียใจที่เหลือใต้หมด
อื ม นี่ก็มัน นี่มันดีกว่าต้นฉบับซะอีกนะเนี่ยอืม ก็นะ ดีโอเป็นคนร้องมันก็ต้องเพราะและ เยี่ยมแล้ว อะไรมึงเนี่ยเฮ้ยขนลุกแล้วกูกลัวนะกูกลัว กูกลัวมึงอะกูกลัวมึง เฮ้ย มุจิเอ้ย มุจิทำไมทำไมเธอถึง ทำไมเธอถึงมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ย มุจิหายเถื่อน ไม่นะฟูจิ ทำไมเธอทำไมเธอถึงเป็นอย่างนี้ เธอจริงๆน่ะเธอต้องเป็นคนที่แบบ ขี้อายสิ ทำไม ไม่เธอถึงเถื่อนเถื่อนจัง เถื่อนโคตร อืม แปลกๆนะ ทำไมรู้สึกแปลกๆจังเจ้าคนคอสเพลย์เป็นฟูจิ กูว่ามันไม่ใช่ผู้หญิงหรอกผมเป็นผู้ชายเชื่อกูไหม ควรเชื่อผมไหม มันมีดุน ไม่อยากจะคิดไม่อยากคิดลืมลืมไปลืมลืมไป ผู้หญิงแท้ผู้หญิงแท้เออผู้หญิงแท้ ลืมลืมไปถึงถึงผู้ชายก็เออน่ารักก็พอแล้วมั้ง
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นฉบับไม่ใช่อย่างนี้ใช่เหรอ ต้นฉบับมันไม่ได้แบบร้องเฮแบบมันไม่ได้ร้องคำว่า ไม่ใช่เหรอ เออดีดีแล้วล่ะดีแล้วตัดตัด
ทรงยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายเบดบอยทรงยังแบดแซดยังบอยโทลุง
ศรัทธาครับศรัทธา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  โอ้สาธุสาธุเก้าเก้าเก้าสาธุเก้าเก้าเก้า สาธุเก้าเก้าเก้าครับผม
ทรงยัง
สาธุเก้าเก้าเก้า เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นยังไงกันบ้างกับคลิปที่ ผมเรียกไปวันนี้ใครเคยดูบ้างหรือยังหรือใครไม่เคยดูก็ ลองไปหาดูนะครับนะอาจจะขึ้นฟีดในสักวันหรือไม่ก็เวลาที่ผมตัดเนี่ยผมอาจจะ แปะเครดิต อาจจะซูมเครดิตให้ทุกคนดูกันกันนะครับนะทุกคนเออ เดี๋ยวซูมเครดิตให้ทุกคนดูกัน แล้วก็ไปหาช่องนั้นไปดูก็ได้นะทุกคนนะ แต่จริงๆผมก็ส่วนใหญ่ที่ผมดูมาเนี่ยถ้าส่วนใหญ่น่าจะเป็นคลิปที่แบบว่าเขา แบบ ยังไงดูดมานะผมเดาได้เป็นส่วนใหญ่เนี่ยไอ้คลิปที่แบบแบบนี้ที่แบบมีพื้นหลังเป็นทะเลพวกเนี้ยแน่นอนครับคลิปดูดแน่นอน ผมเราไปหาต้นฉบับเองดีกว่านะทุกคนเออ เพราะว่าผมก็ไม่อยากให้ไปดูคลิปดูดเท่าไหร่ โอเคสวัสดีครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง pugreen Channel แล้วฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วก็ ช่วยแนะนำเกมหรือแนะนำวิดีโอสามารถแชร์วิดีโอกันมาได้นะทุกคนนะให้ผม react ก็อยากให้ react ก็ช่วยแชร์แชร์กันมาก็ได้เดี๋ยวผมจะสร้างกลุ่มชุมชนนะทุกคนนะ สร้างสร้างเออโพสชุมชนไว้ให้แชร์คลิปนะโอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแบบจริงๆจังไปละเจอกัน